ตามกฎเกณฑ์แหล่งกำเนิดสินค้าได้ด้วยนะ หมายความว่าไงหมายความว่าสินค้าที่ท่านมีอยู่ณปัจจุบันเนี่ย ท่านต้องไปมองดูว่าขั้นตอนการผลิตการกำเนิดเกิดก่อของสินค้าที่มันที่มีขึ้นมาที่จะค้าจะขายเนี่ย เป็นไปตามกฎข้อตกลงระหว่าง ประเทศหรือเปล่าคือคือแต่ละกรอบ เอฟ ที เอ ที่มีอยู่ ปัจจุบันนี้ไทยก็มีอยู่ประมาณสิบเอ็ด เอฟ ที เอ นะฮะอันนี้ก็คงไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับว่าแต่ละกรอบแต่ละขั้นตอนเขาพูดถึงเอ่ยถึงไว้ว่ายังไง นะฮะอันนั้นมันเป็นระเบียบ ระเบียบปฏิบัติระหว่าง ข้อตกลงทางการค้า เอาละทีนี้ฟอร์ม D หรือ Self Certification เนี่ยมันก็จะเป็นหนึ่งในเอกสารที่ทางการค้าการขายระหว่างประเทศต้องใช้ ระหว่างกันนะฮะ นึกดูนะครับว่าสินค้าออกจากโรงงานเราไปปุ๊บเนี่ย ในระหว่างที่มันอยู่บน ยานพาหนะขนส่งไม่ว่าจะเป็นรถเรือก็แล้วแต่ ความรับผิดชอบหรือว่าความเป็นเจ้าของของสินค้าเนี่ย มันถูกเปลี่ยนมือไปแล้วนะฮะเราเป็นเจ้าของสินค้าในนามแต่ว่าผู้รับผิดชอบขนย้ายขนถ่าย ไปให้เราเนี่ยจะเป็นคนที่รับผิดชอบ เหมือนกับเป็นเจ้าของสินค้าในณขณะนั้น เพราะฉะนั้น ตัวสินค้ามันไม่ได้อยู่ในมือเราละ มีอะไรที่บ่งบอกว่าสินค้าตอนนั้นเป็นของเรา ก็นอกจากเรื่องเอกสาร เพราะฉะนั้นการค้าการขายระหว่างประเทศแล้วเนี่ยนะครับเรามองดูว่า นอกจากวางเราวางแผนทางด้านการค้าการขายแล้ว เรารู้ว่ารัฐส่งเสริมยังไงเราจะได้สิทธิประโยชน์อะไรมั่งหรือว่ามีช่องทางที่จะทำธุรกิจทำกำไรอะไร แบบนี้นะฮะสิ่งหนึ่งที่เราควรจะคำนึงถึงมากที่สุดก็คือในเรื่องเอกสารการค้าระหว่างประเทศนะฮะเพราะมันเป็นตัวชี้วัด เป็นตัวกำหนดได้เลยว่าสินค้าที่เราส่งไป จะได้รับตังค์ครบไม่ครบด้วย นะฮะ เอกสารที่เกี่ยวข้องนะฮะทั่วๆไปก็จะมีลักษณะคล้ายกันก็คือทั้งเข้าทั้งออก เข้าออกในที่นี้หมายความว่ามีการส่งออกและก็การนำเข้า เข้ามาในประเทศไทยเนี่ยเราก็จะใช้เอกสารพวกนี้ เป็นตัวเข้ามาผ่านพิธีการศุลกากรแล้วก็ดูว่าสินค้าที่นำเข้ามามีเอกสารอะไรบ้างที่เราจะไปใช้ประโยชน์ ส่งออกก็เช่นกันส่งออกก็จะเอกสารหลักๆก็จะมีพวก ใบกำกับราคาสินค้า หรือ invoice นะฮะ อีกตัวหนึ่งก็คือในเรื่องเกี่ยวกับการ รายละเอียดการบรรจุสินค้าที่เรียกว่า packing list อีกตัวหนึ่งตามมาก็คือจะเป็นเรื่องของ ใบตราส่งหรือ bill of lading นะฮะอันนี้สำคัญเพราะว่าเนื่องจากว่าเวลาที่มีการขนย้ายขนถ่าย บุคคลที่สามที่เข้ามาเกี่ยวข้องนี่ก็จะเป็นบริษัทที่เกี่ยวกับโลจิสติก เข้ามาดูแลรับผิดชอบสินค้าให้เรา นะฮะ จึงต้องมีเอกสารตรงนี้เข้ามาเกี่ยวข้องยืนยันว่าจะรับสินค้าจากต้นทางจากไหนไปไหนท่าเรืออะไรแหลมฉบังกรุงเทพสงขลาไป port ต่างประเทศที่ไหนบ้างหรือที่ที่ไหนบ้างตามที่กำหนดจะตกลงกัน นะฮะ ส่วนเอกสารอื่นๆเนี่ยนะครับก็จะเป็นในเรื่องของใบอนุญาตใบรับรอง